คุณรู้ไหมครับว่าถังเก็บน้ำดับเพลิงเนี่ยมันสำคัญแค่ไหนกับโรงงานของคุณเดี๋ยวผมพาไปดูครับ วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะว่าทำไมโรงงานของคุณเนี่ยถึงจะต้องมีถังสำรองน้ำดับเพลิงใช่ไหมรู้ไหมครับว่ากฎหมายในประเทศไทยเนี่ยออกมาซึ่งเป็นกฎหมายที่บังคับแล้วนะครับว่าโรงงานนะครับต้องมีถังสำรองน้ำดับเพลิงที่เพียงพอกับปริมาณการเกิดเพลิงไหม้แต่ละครั้งนะครับอันนี้เราต้องมีกฎหมายรองรับอยู่นะครับฉะนั้นความสำคัญก็คือเราต้องมีถังสำรองน้ำดับเพลิงไว้ตลอดนะครับเวลาเราเก็บน้ำดับเพลิงเนี่ยมันจะได้ช่วยในการ safety หรือว่าช่วยในการบรรเทาเหตุไฟไหม้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเหตุทำไมเราถึงต้องมีนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูโครงการนะครับโครงการหนึ่งที่เราเข้าไปติดตั้งนะครับแล้วโครงการนี้ก็มีคำถามถามมาว่าเฮ้ยแล้วทำไมถังเก็บน้ำดับเพลิงกับถังเก็บน้ำที่ใช้อุปโภคบริโภคเนี่ยทำไมเราถึงต้องแยกคนละส่วนหรือแยกคนละใบไปเลยนะครับเพราะว่าสิ่งสำคัญนะครับเวลาเราเลือกถังดับเพลิงเนี่ยบางครั้งบางโรงงานที่ผมไปเจอเนี่ยบางครั้งก็มีเหตุการณ์ที่ว่าเราจะใช้ถังเก็บน้ำดับเพลิงกับถังสำรองน้ำที่ใช้ในโรงงานเนี่ยที่เอาไปใช้ในการผลิตใช้ใน process หรือว่าใช้สำหรับกิจวัตรประจำวันเนี่ยเขาใช้เป็นใบเดียวกันอันนี้จะเป็นปัญหานะเพราะว่าอะไรผมจะพาไปดูนะครับเวลาเราใช้น้ำนะครับซึ่งถังสำรองน้ำดับเพลิงเนี่ยเขาจะมีกฎหมายว่าในการสำรองน้ำดับเพลิงทุกครั้งเนี่ยหรือว่าถังสำรองน้ำดับเพลิงก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยควรจะมีอัตราหรือว่าปริมาณน้ำที่จะดับเพลิงได้นะครับปริมาณ30นาทีนั่นเองหรือว่าถ้าเกิดว่ามีน้อยกว่านี้มันก็จะต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานไปนะครับแต่ทีเนี้ยเวลาเราเอาถัง2ใบไปรวมกันใช่ไหมครับเราต่อทั้งระบบดับเพลิงออกจากถังใช้ในโรงงานเลยเป็นถังอุปโภคบริโภคณวันหนึ่งนะครับเวลาเราใช้น้ำไปเรื่อยๆเนี่ยโดยที่เราไม่มี limit น้ำไว้นะครับจนน้ำมันลดลงเหลือครึ่งถังอย่างเงี้ยครับแล้วปริมาณสำรองน้ำดับเพลิงมันไม่เพียงพอเวลามันเกิดเหตุอันนี้มันจะก่อให้เกิดความเสี่ยงได้นะครับอันนี้ก็คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่ควรที่จะนำน้ำใช้อุปโภคบริโภคกับถังดับเพลิงเนี่ยมารวมเป็นใบเดียวกันนะครับอย่างเคสโรงงานล่าสุดที่ทีมช่างเราไปติดตั้งนะครับโดยที่โรงงานนี้ก็คือเขาจะแยกออกมาเลยครับซึ่งถังที่ใช้สำหรับอุปโภคบริโภคเนี่ยหรือใช้ในกิจกรรมในโรงงานเนี่ยเขาก็แยกไปอีกส่วนหนึ่งไปเลยครับแยกใช้ปั๊มอีกส่วนหนึ่งเลยส่วนถังที่ใช้สำหรับดับเพลิงนะครับเขาก็จะแยกอีกส่วนหนึ่งออกมาชัดเจนเลยนะครับว่าปริมาณสำรองน้ำดับเพลิงก็จะเป็นถังเก็บน้ำดับเพลิงเพื่อใช้ในการฉุกเฉินเท่านั้นนะครับน้ำใช้ก็ใช้สำหรับน้ำใช้เท่านั้นที่เราไปติดตั้งก็จะเป็นถัง2ใบนะครับที่นี่ก็จะใช้ประมาณ 50,000 ลิตรต่อวันนั่นเองนะครับซึ่งเป็นการเก็บน้ำเนี่ยปริมาณที่เยอะมากนะครับแล้วเราก็เข้าไปติดตั้งนะครับซึ่งเป็นโรงงานขนาดใหญ่เวลาเราไปติดตั้งเราก็จะมีทีมช่างก็ไปสำรวจก่อนนะครับแล้วก็ไปดูเคสติดตั้งไปดูหน้างานว่าเราติดตั้งสะดวกหรือเปล่านะครับที่เราวิ่งเข้าไปเราก็จะมีทั้งรถเครนนะครับทีมติดตั้งเราเข้าไปติดตั้งแล้วก็ดูระยะการวางถังว่าเหมาะสมหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นพอเรายกขนย้ายถังลงไปติดตั้งให้ลูกค้าแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราก็จะมีการชิมเก็บขาถังแล้วก็เพื่อจะเก็บรายละเอียดนะครับให้ถังดับเพลิงของเราเนี่ยมันมีความแข็งแรงยิ่งขึ้นแล้วก็ มีอายุการใช้งานที่นานยิ่งขึ้น เพราะอะไรตัวถังของเรานะครับถังของเราเป็นถังดับเพลิงที่ผลิตจากถังไฟเบอร์กลาสนะครับซึ่งถังไฟเบอร์กลาสมันมีข้อดีตรงที่ว่า 1 มันติดตั้งง่ายนะครับรวดเร็วประหยัดนะครับเราไม่ต้องไปก่อนะครับ 2 เคลื่อนย้ายสะดวกแล้วก็ประหยัดต้นทุนด้วยนะครับ 3 ในการผลิตหรือในการติดตั้งเนี่ยเราไม่ต้องไปประกอบที่หน้างานนะครับเรายกแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับ 4 คนที่ทำระบบดับเพลิงก็สามารถต่อท่อแล้วเดินได้เลย ซึ่ง 5 เนี่ยมันใช้ระยะเวลาในการติดตั้งน้อยมาก อันนี้ก็คือข้อดีของถังเก็บน้ำไฟเบอร์กลาสสำเร็จรูปแล้วก็เป็นถังดับเพลิงที่เราไปใช้นะครับ แล้วก็ถังเก็บน้ำดับเพลิงกับถังเก็บน้ำไฟเบอร์กลาสคุณสมบัติของมันก็แตกต่างกันนะครับ เพราะว่าถังดับเพลิงเนี่ยมันจะมีความแข็งแรงมากกว่าถังเก็บน้ำทั่วไปนั่นเอง เพราะว่าถังเก็บน้ำดับเพลิงเวลาปั๊มทำงานนะครับ มันจะต้องมีแรงดันหรือว่ามีแรงดูดเนี่ยเกิด vacuum test เนี่ยมันจะยุบตัวได้นะครับไอ้ถังพวกนี้มันจะต้องมีความแข็งแรงและมีการระบายอากาศที่ดี ถ้าเป็นงั้นจะทำให้ถังของเราเนี่ยยุบตัวหรือทรุดตัวลงไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่ผมเอามาแชร์ให้กับผู้ประกอบการหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมที่ต้องการที่จะใช้ถังเก็บน้ำหรือว่าต้องการที่จะเลือกใช้ถังเก็บน้ำดับเพลิงเนี่ยควรจะเลือกอย่างไรดีนะครับ หรือว่าใครตอนนี้ที่มีปัญหาอยู่นะครับ คือใช้ถังเก็บน้ำที่รวมกับถังเก็บน้ำอุปโภคบริโภค หรือใช้ในโรงงานเนี่ยรวมกับถังเก็บน้ำดับเพลิงเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องแยกออกมานะครับ เพราะว่าเวลาเรา declare หรือเวลาเราโดนหน่วยงานเข้าไปตรวจเนี่ยปริมาณสำรองน้ำไม่เพียงพอยังไงเราก็ต้องได้ทำใหม่อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งปัจจัยที่เราไปเจอแล้วเราก็ให้คำแนะนำลูกค้าของเรานะครับ ก็เป็นโรงงานที่ใช้เกี่ยวกับถังดับเพลิงครับ หรือว่าใครมีข้อมูลหรือว่ามีสาระดีๆนะครับ ที่อยากจะแชร์กับพวกเรานะครับ สามารถคอมเมนต์หรือว่าใครมีคำถามมีปัญหาเรื่องนี้อยู่นะครับ อยากจะให้เราให้คำแนะนำหรือว่าเข้าไปสำรวจหน้างานฟรี เราก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ อันเนี้ยของเราก็จะมีทีมวิศวกรนะครับ มีทีมบริการของเราคอยดูแลและคอย support หน้างานอย่างเต็มที่ไม่ต้องห่วงนะครับผมใครมีปัญหานะครับ ติดต่อมาด้านล่างได้เลยครับผมเรามีทั้งโรงงานผลิตนะครับ มีทีมติดตั้งนะครับ แล้วก็ทีมคอยดูแล support บริการหลังการขายอย่างดีครับ อย่าลืมนะครับ ถังดีมีมาตรฐานต้อง MTECH เท่านั้นครับผม
M T M T T อันดับเป็น M T แก้ไขปัญหาน้ำเสียปัน M T